วันนี้จะมาอัปเดตตัว LaasBot นะครับ ที่เป็นตัวที่โปรแกรมหุ่นยนต์ ที่ใช้ในการปรับปรุงแก้ไขรายการผู้ชำระภาษี ใน NewLaas นะครับ โดยข้อมูลเนี่ยจะได้มาจาก หนึ่งละนะครับ ระบบ LTAX Online ก็ได้ LTAX สามพัน ก็ได้ TaxGo ก็ได้ หรือเป็น Excel ใดๆก็ได้นะครับ อันนี้เป็น หนึ่งการทำงาน LaasBot สามารถที่จะพัฒนาและปรับปรุงเพิ่มเติมให้สามารถบันทึกข้อมูลใน LaAs ได้ทุกเมนู นะครับใครสนใจนะครับ มีข้อมูลอะไรทักมาได้นะครับ มาวันนี้มาคุยกันตรงนี้ก่อนก็คือว่าสำหรับใครที่มีข้อมูลในการ ประเมินภาษีในระบบ LTAX Online หรือ LTAX สามพัน อยากจะให้ทางทีมงานนำเข้าข้อมูล ไปปรับปรุงให้ อันนี้เรียกครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิทธิ์ที่จะได้รับก็คือท่านจะต้องลงทะเบียนฝึกอบรม ถ้าจ้างทำนี่ก็ ทักมาก็แล้วกันนะครับ นะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หก สี่ ห้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าความเร็วในการทำงานจะขนาดไหน อ่านี่นะครับ ผมได้ให้โปรแกรมเขาได้บันทึกเวลาไว้นะครับ อันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา ห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาที อ่านี่ประมาณ หนึ่งรายการนะครับ จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินาที ฉะนั้นหนึ่งนาทีจะได้สองราย นะครับ ท่านมีกี่รายท่านก็ คำนวณดูเลยนะครับ แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเราสามารถที่จะใช้บอทเนี่ย ดึงข้อมูลจาก LTAX ออนไลน์แล้วก็มานำเข้าให้ท่านตอนกลางคืน ท่านไม่ต้องมานั่งคีย์บันทึกเอง นะครับ อำนวยความสะดวกให้ สนใจนะครับ อยากได้รับสิทธิพิเศษดีๆอย่างนี้นะครับ มีทางเดียวนะครับ คือลงทะเบียนฝึกอบรมนะเอาทางนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเว็บไปที่ เว็บอาจารย์วิพงศ์ ดอท คอม ไปดูรายละเอียดในวันเวลาและก็ฝึกอบรม เหลืออยู่สอง มีสองมหาลัยนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สองรุ่น มหาลัยละสองรุ่นนะครับ ก็คือเดือนกรกฎาคมกับเดือนสิงหา นะครับ ที่ขอนแก่น แล้วก็ ที่นครพนมเนี่ยจะวันยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมแล้วก็ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดสิงหาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี รับจำนวนจำกัด นะครับ รีบสมัครมาเต็มก็ตัดออกไปเลย นะ อยากได้รับสิทธิ์อย่างนี้นะครับ หรือติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หก สี่ ห้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า ทักไลน์มานะครับนะติดต่อมา หรือถ้าใครอาจารย์มีข้อมูลที่เป็น LTAX เวอร์ชันสี่ LTAX สามพัน หรือ TaxGo แต่ยังไม่มีข้อมูลใน LTAX ออนไลน์ เราก็ดำเนินการให้ท่านได้รับสิทธิ์เหมือนกัน จากนั้นลงทะเบียนแล้วท่านได้รับสิทธิ์เยอะแยะมากมาย พร้อมทั้งความรู้ อื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วเจอกันในห้องฝึกอบรมครับ สวัสดีครับ